สวัสดีครับ ช่องบก.พรชัยสังดวงยาง Channel นะซึ่งเป็นช่อง YouTube หรือว่าทางเพจบก.พรชัยสังดวงยาง Channel นะครับ พี่น้องสามารถติดตามเรื่องราวข่าวสารท้องถิ่นได้ที่ ช่องบก.พรชัยสังดวงยาง Channel หรือว่าทางเพจนะครับ วันนี้มาประชาสัมพันธ์ 14 กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์นะครับ ซึ่งทางอำเภอเคียนซา ได้จัดกิจกรรม รักนี้ที่เคียนซา Happy วัน Valentine Day นะครับ 14 กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์ประจำปี 2568 นะฮะ ขอเชิญคู่รักจดทะเบียนสมรสนะฮะในวันแห่งความรักณที่ว่าการอำเภอเคียนซานะครับ ในเวลาราชการนะครับ เวลา 8 นาฬิกา 30 นาทีถึง 16 นาฬิกา 30 นาทีนะครับ นอกจากนั้นก็ยัง พร้อมรับของที่ระลึกพิเศษอีกมากมายโดย นายสันติบุญรอดนายอำเภอเคียนซานะครับ เพราะฉะนั้นก็ขอเชิญคู่รักนะฮะ ไปพร้อมกันที่ว่าการอำเภอเคียนซาในวันที่ 14 กุมภาพันธ์วาเลนไทน์ นะฮะ ประจำปี 2568 นะครับ ก็ฝากประชาสัมพันธ์ กับ กิจกรรมอำเภอเคียนซากันนะครับ ก็พี่น้องสามารถติดตาม พวกเราได้หลายๆช่องทางจะเป็นช่อง YouTube ก็ช่องบก.พรชัยสังดวงยาง Channel หรือว่าทางเพจก็ เพจบก.พรชัยสังดวงยาง Channel หรือว่ารูปแบบ สำนักข่าวนสพสุรัตน์จอกข่าวเด็ดศูนย์ข่าวภาคใต้กันนะครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ